ไข่ของมังกรมีขนาดใหญ่ ปกคลุมไปด้วยเกล็ดเล็กๆที่ส่องประกายเมื่อต้องแสงแดด สีของไข่จะแสดงให้รู้ถึงสีของลูกมังกรที่อยู่ภายใน ช่อง Job Snow มี Subscribers ครบ 20,000 คนแล้ว เลยอยากจะมีไข่มังกรเป็นของตัวเองบ้าง ดูให้จบนะคะ เพราะว่าตอนท้ายคลิปจะมีแจกรางวัล ถ้าพร้อมแล้วเรามาสร้างไข่มังกรกันค่ะ ขั้นแรกเราจะใช้ชอกโกแลตคอมพาวน์ประมาณ 500 กรัมเอามาละลายนะคะ ชอกโกแลตคอมพาวน์ก็คือช็อกโกแลตเลียนแบบค่ะ คือส่วนผสมของเขาจะแตกต่างจากช็อกโกแลตจริงนิดหน่อย ทำให้ละลายยากกว่าช็อกโกแลตจริง ทำให้เราเอามาทำขนมได้ง่าย เพราะว่าถ้าเกิดใช้ช็อกโกแลตแท้มาทำในสภาพอากาศประเทศเราเนี่ย น่าจะละลายเละเทะไปไม่รอดแน่นอนนะคะ ถ้าจะซื้อวัตถุดิบก็อย่าลืมนะคะ ต้องเป็นชอกโกแลตคอมพาวน์ แบบที่เป็นเหรียญก็จะเอาไปใช้ละลายได้ง่ายกว่าแบบก้อนค่ะ วิธีการละลายก็คือใส่น้ำลงไปในหม้อ ต้มน้ำให้เดือด แล้วก็เบาไฟให้เดือดนิดๆพอไม่เอาแบบเดือดพล่านนะ ใส่ช็อกโกแลตลงในชามวางบนหม้ออีกที แล้วก็ค่อยๆคนให้ช็อกโกแลตละลายค่ะ เราจะใช้หม้อขนาดเล็กกับชามขนาดใหญ่ที่ใหญ่กว่าตัวหม้อ ที่ต้องใหญ่กว่าเนี่ยก็เพื่อไม่ให้ไอน้ำที่เกิดจากการเดือดมันลอยขึ้นมาโดนช็อกโกแลตของเราเนาะ ต้องบอกก่อนว่าจ๊อบเป็นคนทำอาหารทำขนมไม่เป็นนะคะ ที่ทำวันนี้ก็ทำครั้งแรก แต่ก็พยายามจะศึกษาวิธีเตรียมเอาไว้ก่อน หลักๆก็จาก YouTube นี่แหละ เดี๋ยวจ๊อบจะใส่ลิงก์ของคลิปที่จ๊อบใช้เป็นตัวอย่างเอาไว้ใน description box นะคะ จ๊อบจะพยายามอธิบายขั้นตอนการทำสำหรับมือใหม่ทุกคน เผื่อใครที่ไม่ใช่สายแม่ครัวพ่อครัวแต่อยากจะลองทำ จะได้ดูคลิปนี้คลิปเดียวได้เลยเพราะฉะนั้นแม่ครัวพ่อครัวทุกคน ถ้าจะพูดอะไรผิดก็คอมเมนต์บอกกันได้นะคะ จะได้เป็นประโยชน์กับคนอื่นด้วย พอละลายแล้วก็ปิดไฟยกช็อกโกแลตออกไปค่ะ ปล่อยให้ช็อกโกแลตคลายความร้อนนิดนึงนะคะ มันจะได้ไม่เหลวเกินไป วันนี้มีคนมาเชียร์ตอนทำขนมด้วยค่ะ ไนคิงนั่นเอง โมรูปไข่ที่จ๊อบหาเจอมันจะมีโมซิลิโคนกับโมพลาสติก อันนี้จ๊อบเลือกใช้แบบซิลิโคนนะคะ เทช็อกโกแลตใส่โมรูปไข่ อันนี้ไม่ต้องทาอะไรลงบนโมนะ เทลงไปได้เลย สักประมาณ 4 ช้อนค่ะ โมรูปไข่อันนี้เหมือนฝรั่งเขาจะเอาไว้ทำช็อกโกแลตไข่อีสเตอร์ ก็เหมาะกับไข่มังกรของเราพอดีเนาะ เราต้องพยายามหมุนโมไปรอบๆให้ช็อกโกแลตมันเคลือบไปทั่วๆโมนะคะ แต่ก็ไม่ต้องเคลือบหนามากค่ะ หมุนไปให้ถึงตรงขอบด้วย เสร็จแล้วก็เอาไปแช่ตู้เย็นสักพักหนึ่ง เวลาแช่นี่ให้วางหงายลงไปตรงๆ อย่าวางเอียงนะคะ เดี๋ยวไข่มันจะเบี้ยว ทิ้งไว้ประมาณ 10 นาที ชั้นแรกก็จะแข็ง เราก็เอากลับมาทำเหมือนเดิมอีกรอบค่ะ เทช็อกโกแลตลงไปแล้วก็หมุนรอบๆโมอีก พยายามเน้นตรงขอบๆนะคะ เพราะว่าเดี๋ยวส่วนที่ใช้ประกบกันมันคือตรงขอบ มันก็เลยจะต้องหนานิดนึง เสร็จแล้วก็เอาไปแช่ตู้เย็นอีก 10 นาที ทำวนไปจนครบ 4 รอบ หรือจะมากกว่านี้ก็ได้นะ ถ้าเรารู้สึกว่ามันยังไม่หนาพอ ทำด้านหนึ่งเสร็จแล้วก็แกะออกมาจากโม การแกะก็แกะง่ายๆเลยค่ะ อันนี้ไม่ติดโมเลย ได้แล้วค่ะ ไข่ครึ่งใบ แกะโมปุ๊บ เอามาใช้ต่อได้เลย ทำเหมือนเดิมทั้งหมดนี้ซ้ำอีกรอบนึงนะคะ เพื่อให้ได้ไข่2ด้าน แล้วเราก็จะเอา2ด้านนี้มาประกบกัน โดยใช้ช็อกโกแลตที่เหลือนี่แหละค่ะ เป็นตัวประสานเหมือนกาวเนาะ บีบช็อกโกแลตไปบนขอบไข่ ประกบไข่ แล้วก็อาจจะต้องเติมตรงที่มันประกบไม่สนิทบ้าง ปาดส่วนเกินออกแล้วก็เอาไข่ไปแช่ตู้เย็นให้มันแข็งติดอีกทีค่ะ ระหว่างนั้นเราก็จะมาทำเกล็ดมังกรกัน โรยแป้งนิดหน่อยพอให้ฟองดองไม่ติดแผ่นรองนวด จะใช้แป้งอเนกประสงค์นะคะ ก็โรยไม่ต้องเยอะ นวดฟองดองด้วยมือให้รู้สึกว่ามันนิ่มนิดนึง แล้วก็ใช้ไม้นวดนวดให้แบนๆ แต่ก็ไม่ต้องแบนมากนะคะ เพราะว่าเราอยากให้เกล็ดมังกรมันมีความหนา ตอนที่เอาไปประกอบเป็นไข่แล้วจะได้มี texture แล้วจ๊อบก็ใช้แม่พิมพ์รูปใบไม้ ตัดฟองดองออกมา กดลงไปแล้วก็เอามาเรียงไว้ค่ะ วางห่างกันนิดนึงนะ เดี๋ยวมันติดกัน ตัดเอาไว้เยอะๆนะคะ มันใช้เยอะมาก นวดไปตัดไปเพลินเลย ทยอยทยอยเอาไปแช่ตู้เย็นให้ฟองดองแข็งตัวสักหน่อยค่ะ จะใช้ฟองดองสีแดงเพราะว่าอยากได้ไข่ของ Caraxes เนาะ ใครอยากได้ไข่ไซแร็กซ์ ไข่โดรกอน ก็เลือกสีที่ต้องการได้เลย สำหรับไข่มังกร1ฟองนี้จะใช้ฟองดองไปประมาณ 400 กรัมค่ะ สรุปตัดออกมา 3 ถาด ใช้เวลาเป็นชั่วโมงนะ 3 ถาดนี้ก็คือใช้เกือบหมดเลยค่ะ เดี๋ยวเราจะแปะฟองดองลงบนช็อกโกแลตโดยใช้กาวแบบกินได้นะคะ ต้องใช้กาวนะคะ แปะเฉยๆเนี่ยมันไม่ติด เอาไข่ที่แช่เตรียมเอาไว้ออกมา เราก็จะเริ่มจากแปะฟองดองรูปวงกลมเอาไว้ที่ก้นไข่ แล้วก็แปะตัวเกล็ดไปรอบๆวงให้เป็นแถวแรกเนาะ และทีนี้ก็เรียงทีละเกล็ดทีละเกล็ดขึ้นมาเลยค่ะ ระหว่างทำนี่เหมือนเป็นการนั่งสมาธิไปในตัว ทากาวแล้วก็แปะ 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 ทำไปเรื่อยๆ ทำมาได้สักพักหนึ่งอันนี้ไข่หรือว่าน้องเม่นเนี่ยน่ารักจังเลย พยายามแปะให้เป็นระเบียบที่สุดจะได้ออกมาสวยๆ แต่ว่ามันจะมั่วๆบ้างก็ไม่เป็นไรนะคะ ไม่ต้องซีเรียสมาก แปะจนในที่สุดก็มาถึงด้านบนของไข่แล้วค่ะ เย้ เหนื่อย ด้านบนสุดก็พยายามจบดีๆ ให้ไม่มีช่องว่างนะ แปะเสร็จนี่ดีใจมากดูออกมาน่ารัก น่าอุ้ม น่าเอาไปฟักค่ะ มาถึงขั้นตอนสุดท้ายแล้วนะคะ ก็คือการทาสีไข่ เราจะใช้ผงกลิตเตอร์ เพราะว่าเราอยากให้ไข่เราเงาแวบๆ กับสีผสมอาหารแบบเจล อันนี้เน้นย้ำนะคะ แบบเจลไม่ใช่แบบน้ำนะ ไม่งั้นมันจะทำให้ฟองดองเปียก ผสมสีเจลกับแอลกอฮอล์ แล้วก็ใช้พู่กันทาสีลงไปบนไข่เลยค่ะ ทาให้ทั่วๆทุกซอกทุกมุมนะ แล้วไข่ของเรานี่จะมีสีสันสดใสขึ้นเยอะมาก จ๊อบใช้สีแดงกุหลาบกับกลิตเตอร์สีไวน์แดง เพราะว่าอยากให้มันเข้มๆ dark ๆหน่อย ปริมาณกลิตเตอร์นี่ก็กะเอาเองได้เลยค่ะ อยากได้เงาเบอร์ไหนก็เท เสร็จแล้วค่ะ ไข่ของน้องคาแร็กซิส จ๊อบก็เอาไปจัดวางลงบน cacao nibs หวังว่ามันจะหน้าตาเหมือนถ่านร้อนๆ เหมือนเรากำลังพยายามฟักไข่มังกรนะ พอเสร็จออกมาแล้วดีใจมากเลย ภูมิใจมากด้วย ทำครั้งแรกออกมาประมาณนี้จะว่าก็โอเคอยู่นะไม่แย่ เดี๋ยวจ๊อบจะ list รายการอุปกรณ์และวัตถุดิบทั้งหมดให้ไว้นะคะ เผื่อมีใครอยากทำตามจะได้ไปกดซื้อในลิงก์ตามได้เลยค่ะ วันนี้ที่คลิปเราทำแบบแปลกๆ นอกเนื้อหาปกตินิดนึงก็เพื่อเป็นการฉลองที่ช่อง Job Snow มี Subscribers ครบ 20,000 คนนะคะ ก็ต้องขอขอบคุณทุกคนมากๆ จ๊อบแบบตื่นเต้นแล้วก็ดีใจแล้วก็ซาบซึ้งมากจริงๆที่ช่องเรามันมาถึงจุดนี้ได้ ขอบคุณที่เข้ามาฟังมากดไลค์ คอมเมนต์ พูดคุยกันนะคะ ขอบคุณทั้งสมาชิกช่องเก่าๆ แล้วก็สมาชิกใหม่ด้วย เดี๋ยวปีนี้ House of the Dragon Season 2 ก็จะมาเราก็คงจะได้คุยกันอีกเยอะเลย เพื่อเป็นการขอบคุณนะคะ จะก็มีของรางวัลเล็กๆ น้อยๆ อยากจะมอบให้ โดยมีกติกาง่ายๆก็คือ ให้เขียนสรุป House of the Dragon Season 1 ทั้งหมดมาใน 1 ประโยค ประโยคของใครที่จ๊อบชอบมากที่สุดจะได้รับรางวัลเป็นตุ๊กตา Funko Pop ท่านอาเดมอน 1 รางวัล แล้วก็ลำดับรองลงมาจะได้รับพินรูป Night King 10 รางวัล อย่าลืมเขียนเอาไว้ในคอมเมนต์นะคะ สรุป House of the Dragon Season 1 ทั้งหมดมาใน 1 ประโยค เราจะมาประกาศผลรางวัลในวันศุกร์ที่ 22 มีนาคมทาง Community Tab ฝากติดตามกันด้วยนะคะ แล้วเจอกันใหม่ใน Westeros ค่ะ